สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ขออนุญาตนะฮะรีวิวรถเข้าใหม่นะครับเป็นรถออฟโรดเหมือนเช่นเคยขออนุญาตนะครับ ขออนุญาตเปิดผ้าก่อนนะครับตัวนี้เป็น หน้ากากอนามัยนะครับเป็นแมสนะครับของสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับ ขอบคุณท่านนายกโยนะครับมอบ อุปกรณ์นะครับในการป้องกันมาให้นะครับความห่วงใยจากสมาคมผู้ประกอบการรถยนต์ใช้แล้วนะครับวันนี้นะครับขออนุญาตนำเสนอตัวนี้เลยนะครับ Toyota Hilux Tiger 4 Wheel 4 ประตูหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า Sport Cruiser ต้องบอกว่าตัวนี้นะครับเป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับเพราะตัวนี้เป็นเครื่องยนต์ 1KD นะครับ 1KD ก็คือเครื่องบล็อกที่อยู่ใน Toyota Vigo ทั้งหมดเลยนะครับที่เป็นเครื่อง 163 แรงม้าตัวนี้เป็นเครื่องบล็อกแรกที่นำมาใส่นะครับเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับไม่มีอินเตอร์คูลเลอร์นะครับไม่ใช่เทอร์โบแปรผัน มีแรงม้าอยู่ที่ทั้งหมดอยู่ที่ 125 แรงม้าในตอนนั้นนะครับแต่บล็อกนี้ต้องบอกว่าเป็นบล็อกยอดนิยมที่นำใส่ใน Toyota Prado ที่ญี่ปุ่นมาก่อนนะครับ คันนี้เลยนะครับเพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานเลยนะครับแต่ว่าหลายท่าน สงสัยหลายท่านอยากจะได้เพราะติดตามคันหนึ่งคือ Toyota Hilux Tiger 4 Wheel Cab นะครับในราคา 159,000 มาไม่ทันนะครับผมขออนุญาตแก้ตัวด้วยคันนี้นะครับคันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับกันชนหน้านะครับก็มีรอยอยู่ตรงนี้นะครับตำหนิบอกตำหนิก่อนเลยตรงนี้กันชนหน้ารวมถึงฝากระโปรงหน้านะครับน่าจะมีเหลี่ยมเสานะครับตรงนี้นะครับไฟหน้าเปลี่ยนมาแล้วแต่โดยรวมนะครับสีฝากระโปรงก็มีด้านหน่อยนะครับแต่โดยรวมคือรถเดิมทั้งคันนะครับ ต้องบอกว่าฝากระโปรงนะครับสติกเกอร์ยังอยู่ครบนะครับรวมไปถึงคานหน้านะครับคานหน้านี่สีเดิมนี่ยังไม่ได้ล้างยังไม่ได้เก็บงานนะครับรถเพิ่งเข้ามานะครับก็เลยเอามารีวิวให้ดูก่อนนะครับแล้วก็จะเก็บงานนะครับทำความสะอาดให้นะครับหม้อน้ำยังเป็นหม้อน้ำเดิมๆจากโรงงานอยู่นะครับเป็นหม้อน้ำไฟเบอร์หม้อน้ำพลาสติกนะครับมีรอยซ่อมอยู่ตรงนี้นะครับที่คอข้างบนนะครับแต่สามารถเปลี่ยนได้ครับเพราะลูกนี้นะครับถ้าไม่ใช่ของออกห้างก็อยู่ประมาณ 2,600 บาทนะครับเครื่องยนต์นะครับเป็นเครื่องยนต์ 1KD นะครับท่านผู้ชมเหมือนที่พูดได้ฟังแล้วนะครับตัวนี้ 2,982 cc นะครับ 1KD นะครับ 1KD FIV นะครับ เครื่องยนต์ 3,000 cc นะครับ125 แรงม้าตัวนี้เป็นปี 2003 นะครับปี 2002 September แต่จดปี 2003 นะครับมีฝาครอบเครื่องแล้วนี่คือออปชั่นเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าเป็นที่ยอดนิยมมากเฉพาะเครื่องรุ่นนี้นะครับเฉพาะเครื่องรุ่นนี้นี่ถ้าซื้อมาใส่นะครับมาใส่วาง LN 106จำไม่ผิดก็คือประมาณ120,000 130,000นะครับยังไม่รวมเกียร์นะครับท่านผู้ชมครับนี่คือราคาของเครื่องเพราะฉะนั้นเองราคาคันนี้ต้องบอกว่านะครับไม่แพงเลยนะครับเดินมาต่อครับน้องออยครับ สีสันนะครับรอบรถนี่สีเนียนตาเลยทีเดียวนะครับมีรอยตำหนิบ้างนะครับพวกคิ้วบางโคลนพวกอะไรพวกนี้ก็มีรอยตำหนิบ้างนะครับมีรอยบ้างนะครับแต่ถามว่าเก็บงานมาก็จะดูดีขึ้นแต่โครงสร้าง body ตัวถังต้องบอกเลยว่าตัวนี้นี่เดิมๆทั้งคันเลยนะครับตะเข็บทุกอย่างนะครับสมบูรณ์เลยนะครับเบาะภายในหุ้มมาใหม่นะครับท่านผู้ชมครับปกติตัวนี้จะไม่ใช่เบาะตัวนี้นะครับจะเป็นเบาะผ้านะครับ แต่ตัวนี้หุ้มเบาะมาใหม่พวงมาลัยนะครับต่อตามสภาพนะครับรถคันนี้นะครับมีแอร์แบ็กด้วยนะครับแอร์แบ็ก ABS เกียร์นะครับจะเป็นหัวเกียร์ที่กดจากข้างบนนะครับนี่คือรุ่นท็อปสุดนะครับเป็นรุ่นเครื่อง 3,000 นะครับถ้าเป็น ขับ 2 เกียร์ออโต้จะไม่ใช่ทรงนี้สำหรับหัวเกียร์นะครับรวมไปถึงนะครับเลขไมล์นะครับขออนุญาต ดูเลขไมล์ให้นิดนึงนะครับ ไมล์ค่อนข้างจะใช้งานพอสมควรนะครับเพราะไมล์อยู่ที่384,000 กิโลนะครับขออนุญาตสตาร์ทเครื่องนะครับ นะเสียงเครื่องก็ยังเพราะเลยทีเดียวนะครับเครื่องโตโยต้านี้ต้องบอกว่าเขาทนอยู่แล้วนะครับกับเลขไมล์300,000 กว่านี้ยังสบายหายห่วงนะครับไมล์แท้มายังไงเราก็ขายอย่างนั้นครับท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นเองจะไมล์มากไมล์น้อยมายังไงเรานำเสนอลูกค้าอย่างนั้นรวมไปถึงด้านหลังนะครับขออนุญาตนะครับพาดูด้านหลังด้านหลังสีสันก็ใช้ได้นะครับรถดูดีนะครับกันชนหลังไม่มีนะครับกันชนหลังหายไปนะครับแม็กไลเนอร์นะครับก็ไม่ได้บรรทุกอะไรมากนะครับก็ไม่มีรอยมีอะไรยังสภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ สิ่งที่นำเสนอต่อมานะครับก็บอกว่าคิ้วมีรอยบ้างนะครับคิ้วกันโคลนแต่ body ตัวถังนี่ไม่ค่อยมีตำหนิเท่าไหร่นะครับยางครับท่านผู้ชมครับยางนี่ผมถือว่าสภาพอยู่ประมาณ 4-50% นะครับถามว่ายังใช้ได้ไหมยังใช้ได้ครับแต่ถ้าให้ดีเองถ้าเปลี่ยนยางใหม่ปุ๊บคันนี้ก็จะสมบูรณ์เลยข้างหน้านี่ถือว่า ก็ยังดีครับมีฮับล็อกด้านหน้าด้วยนะครับสำหรับท่านที่ต้องการอยากให้มัน ฟรีข้างหน้าให้ประหยัดน้ำมันขึ้นนะครับมีตำหนิอยู่2จุดนะครับท่านผู้ชมที่เห็นชัดๆเลยคือตรงนี้นะครับมีตำหนินะกันชนหน้านะครับอาจจะเปลี่ยนใหม่เป็นของถอดเซียงกงก็ได้หรือจะไปใส่ทรงเขาทรง ARB ทรงไอรอนแมนอย่างนี้ก็ได้นะครับกันชนตรงนี้นะครับฝากระโปรงมุมนี้นิดนึงนะครับและก็ยางแค่นั้นเองนะครับที่ผมมองว่าจะต้องไปเก็บงานนี้หน่อยนอกนั้นสภาพโดยรวม body ตัวถังเครื่องยนต์ระบบเกียร์ช่วงล่างระบบส่งกำลังทุกอย่างคันนี้สมบูรณ์เลยนะครับและที่สำคัญนะครับมากับราคาพิเศษแค่ 229,000 บาทเท่านั้นนะครับปกติรุ่นนี้ต้องมีวางเกือบ 300,000 นะครับแต่วันนี้นะครับเพิ่งเข้ามาใหม่ขายถูกๆครับรถสวยๆนะฮะรถดีๆขายราคาถูกๆนะครับคุยง่ายๆขายถูกๆนะตามสโลแกน น้องยงนะครับรถสวยคุยง่ายขายถูกนะครับ 229,000 บาทเท่านั้นนะครับถ้าสนใจทักเข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวไม่ทันอีกเหมือนคันไทเกอร์นะครับคันนี้ได้4ประตูออโต้4 wheel รุ่นท็อปสุดนะครับต้องบอกว่าเครื่องนี้ก็คุ้มแล้วนะครับนะฮะสนใจนะครับฝากติดตามในช่องทาง YouTube มงคลคาร์เซ็นเตอร์ Channel นะครับรวมไปถึง Facebook นะครับรถยนต์มือ2มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลราชธานีนะครับฝากเป็นกำลังใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ